เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในคนที่สำคัญที่สุดของทีมเราณเวลานี้ ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากทางเยอร์เก้นคล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัล เมื่อก่อนหน้านี้มันมีรายงานข่าวจากทางฟุตบอลทรานเฟอร์ที่ได้อ้างว่าลิเวอร์พูลเตรียมแผนการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาแล้ว แม้สัญญาปัจจุบันจะผูกมัดเจ้าตัวกับทีมของเรายาวไปจนกระทั่งเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบหก หลังจากตัวของคล็อปเองก็เพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไปเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว และล่าสุดทางคริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันก็ออกมาตอบโต้รายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นว่าไม่เป็นความจริง โดยยืนยันว่าคล็อปยังไม่ได้มีแผนการจะต่อสัญญาฉบับใหม่ในอนาคตอันไกล และหากเรื่องนี้จะเกิดขึ้นก็ต้องเป็นช่วงท้ายของสัญญาปัจจุบันเท่านั้น มันมีรายงานข่าวที่ได้อ้างว่าลิเวอร์พูลเตรียมเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับเยอร์เก้นคล็อปป์แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นหลักของพวกเขาในช่วงเวลานี้นะ โฟกให้สัมภาษณ์กับทางคอปออฟไซด์ มันไม่ใช่แผนการสำหรับตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปเองด้วย เพราะมันยังเร็วเกินไปสำหรับเรื่องดังกล่าวนอกจากนี้ผมเองก็ไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะมากดดันเขาในเรื่องเหล่านี้หรอก ครั้งที่แล้วตอนที่คล็อปขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปอย่างรวดเร็ว มันก็ได้สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนมาแล้ว ดังนั้นผมไม่คิดว่าในหนนี้พวกเขาจะมีการหารืออะไรกันในประเด็นเหล่านั้นอีก จนกว่าจะถึงช่วงท้ายของสัญญาปัจจุบัน ไม่เพียงเท่านั้นคุณยังต้องคอยจับตาดูสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเยอรมันกับสถานการณ์ในเรื่องของทีมชาติด้วย ผมคิดว่านั่นเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายใหญ่ของเขาในอนาคตข้างหน้านะ ด้วยเหตุนี้มันจึงเป็นปัจจัยที่อธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ในเร็ววันนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความพร้อมของทีมเราก่อนเกมนัดสำคัญของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้กันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลมีโปรแกรมต้องบุกไปเยือนถิ่นเอติฮัดสเตเดียมของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวดีล่วงหน้าออกมาก่อนแล้วว่าบรรดานักเตะของทีมเราที่ได้รับบาดเจ็บอยู่เดิมไม่ว่าจะเป็นไรอันกราเวนแบร์ เคอร์ติสโจน อิบราฮิมาโคนาเต้ และโจโกเมส ต่างก็หายกลับมาจากอาการบาดเจ็บและลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือได้แล้ว ล่าสุดตัวของเยอร์เก้นคล็อปเองก็ได้ออกมายืนยันในเรื่องดังกล่าวระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าขุมกำลังของทีมในตอนนี้มีความพร้อมอย่างเต็มสูบ จะเว้นก็เพียงบรรดานักเตะที่ได้รับบาดเจ็บยาวอยู่เดิมแถมพวกเขายังอาจจะได้บรรดานักเตะดาวรุ่งมากพรสวรรค์กลับมาเพิ่มตัวเลือกให้กับทีมอีกบางส่วนด้วยซ้ำไป มันมีนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บยาวอยู่เดิมที่ยังไม่พร้อมลงสนามในเกมนัดนี้นะคล็อปกล่าว ทว่าในส่วนอื่นๆแล้วมันยังไม่ได้มีประเด็นอะไรใหม่ที่น่าเป็นกังวลใจแต่อย่างใด คอนอร์แบดลีย์ก็เป็นอีกคนที่กลับมาฝึกซ้อมได้ตามปกติร่วมกับทีมของเราแล้วแต่ในเวลานี้เขายังจำเป็นที่จะต้องได้โอกาสในการลงสนามและอาจจะเริ่มต้นด้วยการไปเป็นตัวจริงให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ไกเด้กอร์ดอนเองก็ได้ฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ของเรามาตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาดังนั้นมันถือเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งเลยนะและทุกๆอย่างมันก็ดูดีมากๆด้วย ไหนๆก็ฟังความพร้อมสำหรับทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูข่าวสารของทางฝั่งคู่แข่งอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง หลังจากพวกเขามีความพยายามจะปล่อยข่าวเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมออกมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของทางเออร์ลิง บราวฮาแลนด์ดาวยิงตัวเก่งของพวกเขา เมื่อเขาไปได้รับบาดเจ็บข้อเท้ามาจากเกมกับทีมชาตินอร์เวย์ก่อนที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดจะได้ออกมาแหกในประเด็นนี้ไปแล้วว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นและฮาแลนด์ก็จะฟิตพร้อมสำหรับการลงเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลในเกมวันเสาร์นี้ได้อย่างแน่นอน นั่นจะไปตรงกับภาพข่าวที่มีการเปิดเผยออกมาเมื่อวานนี้ว่าเขาสามารถกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือได้แล้วตามปกติ ทว่าล่าสุดเมื่อนักข่าวนำเรื่องนี้เข้าไปสอบถามกับตัวของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่มือทองของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เขากลับมีความพยายามจะเล่นแง่และยังคงใช้สงครามจิตวิทยามาหลอกล่อทางลิเวอร์พูลของเราว่าฮาแลนด์ยังไม่ได้หายขาดจากอาการบาดเจ็บเสียทีเดียว เขากลับมาลงฝึกซ้อมได้แล้วเมื่อวานนี้ก็จริงอยู่นะ กวาร์ดิโอลาตอบคำถามนักข่าวเมื่อถูกสอบถามเกี่ยวกับอาการปัจจุบันของทางฮาแลนด์ อย่างไรก็ตามเขาก็ยังคงมีการบ่นถึงอาการบาดเจ็บขณะลงฝึกซ้อม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะกลับมาพร้อมได้อย่างเต็มที่แต่เราก็ต้องรอคอยดูกันว่ามันจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่อย่างไร ทั้งนี้แม้กวาร์ดิโอลาจะมีความพยายามออกมาแทงกักอีกครั้งแต่บรรดาสื่อแทบทุกสำนักของประเทศอังกฤษก็รายงานข่าวสวนคำให้สัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของเขาไปเลยว่าฮาแลนด์จะพร้อมกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงในการเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูล เมื่อพูดถึงเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรามาเจาะลึกในประเด็นนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความแบบทะลุปรุโปร่งกันไปเลย หลังจากเมื่อวานนี้มันมีการยืนยันออกมาแล้วว่าเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์และนาธานอาเก้คือสองนักเตะชื่อดังของพวกเขาที่สามารถกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ตามปกติแต่แข้งตัวหลักคนอื่นๆทาง Manchester Evening News ก็ได้มีการปล่อยข่าวออกมาว่าพวกเขายังไม่สามารถที่จะกลับมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาได้ ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางเอเดซอน โรดรี มาเทอุส นูเนส และมาเทโอ โควาซิชเป็นต้น ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Liverpool Echo สื่อวงในของทีมเราก็ออกมาเผยข้อเท็จจริงในอีกด้านหนึ่งว่าที่จริงแล้วนักเตะทั้งหมดที่มีการกล่าวชื่อมาข้างต้นได้กลับมาฝึกซ้อมร่วมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเพียงแต่ทาง Manchester Evening News ซึ่งเป็นกระบอกเสียงของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มีความพยายามที่จะปกปิดข้อเท็จจริงเหล่านี้และพยายามที่จะเสนอภาพการกลับมาฝึกซ้อมของเฉพาะทางฮาแลนด์และอาเก้เพื่อเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจทำให้เกิดความเข้าใจผิดและสำคัญผิดไปว่าบรรดานักเตะคนอื่นๆที่ได้ปล่อยข่าวออกมาตั้งแต่ช่วงพักเบรกทีมชาติถึงอาการบาดเจ็บของพวกเขายังคงมีปัญหาเหล่านั้นอยู่ ทว่าความเป็นจริงแล้วมันกลับเป็นตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงโดยคนที่ได้รับบาดเจ็บอยู่จริงๆในช่วงเวลานี้ก็มีแค่เพียงทางเควินเดอบรอยและเซคิโอโกเมสที่ได้รับบาดเจ็บยาวอยู่ก่อนแล้วส่วนทางจอห์นสโตนก็เป็นอีกคนที่ยังคงจะต้องเช็คสภาพความฟิตในนาทีสุดท้ายก่อนการแข่งขัน เรามาปิดท้ายกับข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งประเด็นข่าวใหญ่เกี่ยวกับเรื่องการละเมิดกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง เมื่อเอเวอร์ตันถูกเชือดไก่ให้ลิงดูไปแล้วด้วยการถูกตัดถึงสิบคะแนนแต่ซิตี้อยู่ในสถานะที่มีความยากลำบากมากกว่าเมื่อพวกเขามีการละเมิดกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินไปถึงหนึ่งร้อยสิบห้าครั้งในช่วงเวลาเก้าปี นั่นทำให้เกิดเสียงเรียกร้องตามมามากมายให้ลงโทษพวกเขาโดยใช้มาตรฐานเดียวกัน ล่าสุดตัวของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานายใหญ่ของทางซิตี้ก็ออกมายืดอกรับเลยว่าหากทีมของเขามีการกระทำความผิดจริงตามมูลฟ้องไม่ว่าจะเป็นการตัดแต้มหรือการตกชั้นเขาก็พร้อมที่จะยอมรับบทลงโทษเหล่านั้น ทำไมผมถึงควรจะไม่เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่ะ กวาเดียล่ากล่าว มันเป็นหน้าที่ของทนายความที่ต้องไปยืนยันต่อหน้าศาล แต่โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าผมจะไม่เปลี่ยนจุดยืนของเรานะ เราจะรอและยอมรับผลที่ตามมา ผมจะไม่ขอแสดงความคิดเห็นถึงเคสของทางเอเวอร์ตัน เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วทั้งสองเคสก็มีความแตกต่างกัน ผมรู้ว่ามันมีคนที่บอกว่าซิตี้ควรจะถูกปรับลงไปเล่นนอกลีก แต่ผมอยากจะให้พวกคุณรอก่อน หากมันเป็นอย่างที่คุณอ่านกันมา เราก็สมควรจะถูกปรับตกชั้น แต่ผมคิดว่ามันไม่มีใครรู้ข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตัวของผมเองไม่ได้สนใจความเห็นเหล่านั้นหรอกนะ แต่ก็อย่างที่ผมบอกเอาไว้ตั้งแต่เมื่อเดือนก่อนว่า หากเรามีการกระทำความผิดจริงตามข้อกล่าวหา เราก็สมควรที่จะถูกลงโทษ หากมันมีคำตัดสินใดๆออกมา ผมจะอยู่ที่นี่และน้อมรับคำตัดสินเหล่านั้น แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ